ล่าสุดก็มีมาตรการออกมานะคะเป็นคำสั่งเด้งห้าเสือสน.ดอนเมืองค่ะเรื่องของปมการทลายบ่อนนี่แหละคุณผู้ชมล่าสุดนะคะผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองท่านลงนามในหนังสือคำสั่งยกย้ายผู้กำกับสน.ดอนเมืองแล้วก็ตำรวจอีกสี่นายค่ะให้ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองชั่วคราวขาดจากต้นสังกัดเดิมเรื่องนี้ค่ะทางด้านของพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสองนะคะท่านก็ได้ลงนามในหนังสือคำสั่งกองบังคับการตำรวจนครบาลสองเรื่องให้ข้าราชการตำรวจค่ะปฏิบัติราชการและรักษาราชการแทน โดยในหนังสือคำสั่งเนี่ยระบุแบบนี้นะคะว่าบอกว่าตามที่ปรากฏในข่าวสังคมออนไลน์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมประมาณ สี่ทุ่มเจ้าหน้าที่กรมการปกครองพร้อมด้วยตำรวจสน.ดอนเมืองร่วมกันจับกุมผู้ลักลอบเล่นการพนันบ่อนนี้อยู่ที่ไหนบ่อนดอนเมืองค่ะสงประภาซอยหนึ่งแขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองกรุงเทพซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเขตนี้เนี่ยเป็นเขตรับผิดชอบของสน.ดอนเมืองโดยตรงเลยนะคะโดยมีพันตำรวจเอกภูวดลอุ่นโพผู้กำกับการสน.ดอนเมืองเป็นคนดูแล ทางนี้ค่ะเพื่อให้การปฏิบัติราชการภายในภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับทางราชการจึงสั่งให้ข้าราชการตำรวจย้ายไปปฏิบัติราชการที่กองบังคับการนครบาลสองนะคะขาดจากต้นสังกัดเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ก็ไปตั้งแต่ผู้กำกับเลยค่ะผู้กำกับสน.ดอนเมืองรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามรองผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวนสารวัตรปราบปรามและสารวัตรสืบสวนนะคะไปทั้งห้าเสือเลยนะคะคุณผู้ชมยกแพ็คโดยให้ผู้กำกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเข้ามารักษาราชการแทนท่านผู้กำกับสน.ดอนเมืองก่อนนะคะให้รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาลสองมาเป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามแล้วก็มีการนะคะส่งคนเนี่ยของฝั่งกองปราบนะคะขออภัยของกองบังคับการตำรวจนครบาลเนี่ยเข้ามานั่งทำงานในสน.ในช่วงนี้ไปก่อนนะคะในหลายตำแหน่งด้วยกันทั้งนี้ก็คำสั่งมีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะนี่คือด่านดอนบ่อนดอนเมืองในตำนานย่านสงประภาจับมา ยี่สิบ ครั้งในรอบ ห้า ปี
ค่ะ
ยังเปิดอยู่เลยนะคะ
อืมอ่ะก็เป็นวิธีการปกตินะคะเพราะว่าฝ่ายปกครองเป็นคนเข้าตำรวจในพื้นที่ต้องถูกเด้งไปเดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้ป๋านอจะกลับมาพร้อมกับการเปิดบ่อนอีกหรือไม่ค่ะ